2เพิ่ม5เพิ่ม4ขึ้นไม่ได้ลงไม่ได้ถูกต้องนั่นแหละแยกออกใส่10โอเคเซต0ครับ ตอบ
31ค่ะ
ถูกต้องครับต่อไป35ลด6พอไหมไม่พอเดินหน้าหัก ไม่พอลูกไม่พอต้องเดินหน้าไปหัก10แล้วกลับมาใส่เพื่อนของ4เอาเป็น6คือ4ถูกต้องต่อไปลด6ปุ๊บเซต0ตอบ
23
ถูกต้องครับข้อต่อไป32ใส่3ใส่2อ่ะนิ้วค้างไว้ที่2ครับเพิ่ม8ปุ๊บ เพิ่ม8ได้ไหมไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยลูกเพื่อนของ8คือนั่นแหละปุ๊บใส่10โอเคลด6ลด6ลด6พอไหมไม่พอถูกต้องครับปัดเลยปึ๊บปึ๊บเซต0ตอบ
34
ถูกต้องต่อไป41ใส่4ใส่1เพิ่ม4ปัดขึ้นไม่ได้ปัด ลงพร้อม กัน ต่อไป ลด8ลด8ไม่พอหัก นั่นแหละใส่ หนูถูกต้องเซต0ตอบ ถูกต้องต่อไป24เพิ่ม6เพื่อนของ6คือ
37 4
หักเพื่อนเพื่อนของ6คือ4ลูก24ใหม่เอาใหม่เซต0 24ใส่2ใส่4ใส่2ใส่4เพิ่ม6ไม่พอหักเพื่อนเพื่อนของ6คือ
เพื่อนของ6คือ4
ถูกต้องครับหักเพื่อนเลยหัก4ออกแล้วอย่าลืมใส่10ถูกต้องครับเพิ่ม6เซต0ตอบ
36ค่ะ
เก่งมากครับโอเค